อยากให้มาเยือนอยากให้มาอยู่ใกล้ชิด แผ่นดินบุญแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์เด้นอ มีแปดพระธาตุ
สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมพาครอบครัวมาทำบุญที่วัดพระธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมนะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ งามหลายครับ ป๊าดโธ่ มายามแลงครับพี่น้อง พายายกับแม่มาทำบุญครับ บรรยากาศคือสวยงามมากๆ นะครับผม สวยงามแฮงนะครับผม ช่วง 6 โมงสิฮอดทุ่มหนึ่งนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ บรรยากาศงามหลายครับ อยากให้พี่น้องมาสัมผัส มาเบิ่ง มากราบไหว้องค์พระธาตุพนม ด้วยโตของพี่น้องเองนะครับผม วันเฉลิมก็มีโอกาสได้เอาบุญมาฝาก เอาภาพมาฝาก ฝากไลค์ ฝากแชร์ให้ด้วยนะครับ
เกิดวันอาทิตย์พระธาตุพนมได้อุ้มชู พระธาตุเรณูคนเกิดวันจันทร์ได้พึ่งบุญ เกิดวันอังคารไปไหว้พระธาตุศรีคุณ คนเกิดวันพุธกลางวันเสริมบุญ ไปกราบพระธาตุมหาชัย พระธาตุมรุกขนครแน่นอนที่สุด คนเกิดวันพุธกลางคืนยึดเป็นร่มใจ วันพฤ